ค่ะ วันนี้ นะคะ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ นะคะ ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ ในสิ่งที่พ่อใหญ่สนับสนุนบางทีเพื่อนๆอาจจะ ยังไม่รู้แนวทางหรือเรียกว่านะคะ จากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงนะ วันนี้พอพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะน้อมเชิญความรู้จากน้องนุ่นพิมตาเชียงหลิว อ่า เพิ่มเติมได้ไหมคะ น้องนุ่น น้องนุ่น อ่า
ค่ะ
ให้ให้น้องนุ่นเป็นคน
ก็ถ้า
ค่ะ
เพิ่มเติมก็จะมีแค่ว่า ถ้ามีเงินเก็บระยะยาวอะค่ะ เก็บทองก็ควรเก็บระยะยาว ถ้าซื้อแป๊บๆขาย อืม บางทีทองมันขึ้นลงอะค่ะ ช่วงนี้มันขึ้นลงไว แต่ถ้าเก็บระยะยาวยังไงก็มีแต่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีเหมือนที่พ่อใหญ่บอกเป็นสินทรัพย์ที่มีจำกัด
อืม
แล้วก็ การผลิตเพราะเขาต้องใช้แก๊สนะคะ แก๊สก็ขึ้น ทองก็เลยขึ้น ขั้นตอนการผลิตก็ขึ้น ขึ้นราคาอย่างเงี้ยค่ะ สินทรัพย์ก็มีจำกัด ยังไงก็วันข้างหน้าก็มีแต่ขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
น้องน้องนุ่นจากการที่อยู่จากการที่อยู่กับทองมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
ก็มีแนะนำ
อ่า
เห็นมีแต่ ค่ะ
สรุปแล้วน้องนุ่นเขาเห็นแต่ฝ่ายบวก
ก็
ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็เพิ่งผ่านมาได้ปีเดียวเนี่ยมันขึ้น จากสี่หมื่นเป็นห้าหมื่นเลยอะค่ะช่วงนี้
โอ้เยอะ
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ประมาณปีนิดๆเนี่ยค่ะสามหมื่นอยู่เลยอะค่ะสามหมื่นปลายๆตอนเนี้ยปัจจุบันวันนี้ห้าหมื่น ปัจจุบันวันนี้หก
อ๋อ
ห้าหมื่น เก้าแล้วอะค่ะ
อืม นะขึ้นเยอะมากเลยนะ
ที่จริงที่ จะแตะหกหมื่นแล้วล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้ค่าเงินบาทก็แข็ง แล้วก็แนวโน้มเหมือนความขัดแย้งก็มีระหว่างประเทศ สงครามอีก ก็มีแนวโน้มแต่จะขึ้นค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่ได้ข่าวก็คือสหรัฐอเมริกา
อืม
เหมือนทรัมป์จะพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ออกมาอีกทำให้ค่าเงินดอลลาร์มันลดลง คนก็จะเทขายดอลลาร์มาซื้อทองอะค่ะ อันนี้อนาคตอันใกล้นะคะช่วงช่วงนี้ แต่ปัจจัยอื่นก็จะแล้วแต่อะค่ะตลาดโลก แต่ส่วนใหญ่มีแต่แนวโน้มจะขึ้นค่ะ
แค่ช่วงปีเดียวเหรอนุ่น
นุ่นเองนุ่นก็
ที่ที่ขึ้นจาก
อะไรนะคะ
หนึ่งปีกว่าเองเหรอคะที่ขึ้นจากสามหมื่นเป็นเกือบหกหมื่น
ใช่ ก็ เพิ่งให้พี่สาวมันซื้อปีที่แล้วเขาซื้อได้ทัน ที่สามหมื่นแปด สามหมื่นสี่มั้งคะพี่แนนซื้อทัน สามหมื่นสี่อะค่ะประมาณปีนิดๆเองอะค่ะพี่วัน
อืม
วันนี้ห้าหมื่นเก้าแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ ก็อันนี้จากน้องที่ ลงทุนเกี่ยวกับทองเลยนะคะ แล้วก็ลงทุนมามากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องบอกนี่คือข้อมูลสถิติที่น้องเขาต้อง นะคะ มีการซื้อการขายเลยรู้ราคาที่มันพุ่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ยังไงก็ขอบคุณน้องนุ่น แล้วก็ขอบคุณคุณหนุ่มนะคะ เพราะอย่างน้อยนะคะ บางทีบางคนเนี่ย อาจจะ ไม่ถนัดที่จะลงทุนอะไร เราก็จะได้รู้จักคนที่เขาลงทุนอยู่แล้ว แล้วเขาก็ บอกแล้วว่า นะคะ ทองมีแต่ขึ้น แต่ว่าให้ถือยาวๆ ใช่ไหมคะน้องนุ่น
ค่ะพี่วันค่ะ
ค่ะก็
กับที่สำคัญต้องมีนอนนั่นแหละค่ะอย่างนุ่นเองนุ่นก็ นุ่นเองลูกค้าขายมานุ่นก็ขายออกเพราะว่า เงินมันต้องหมุนค่ะต้องมีเงินนอนนั่นแหละค่ะสำคัญ เมื่อกี้ที่พ่อใหญ่พูดก็รู้สึกมีความขัดแย้งในใจโอ้หนูก็อยากมีเงินนอนนะพ่อ
<laughs>
<laughs> ก็อยากเก็บทองตามพ่อบอก
เขาเขากันคนอื่นไปยืมเงิน <laughs> เขากันคนอื่นจะไปยืมเงิน เขารีบบอกมาก่อน ว่าซื้อมาก็ขายไปนะคะ ไม่มีเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ายืมนะคะ อย่าเซ็นนะคะ <laughs> อย่าแปะโป้นะคะ เอาไปหมดแล้วเนาะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่มีประสบการณ์ตรง แล้วก็ประสบการณ์จริงให้ไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแนวทางว่าวันหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นลูกของพ่อใหญ่แล้ว ถ้าเราบริหารเป็นเราก็อยู่บนโลกโดยที่บางครั้ง ความรู้ที่คนอาจจะไม่รู้ แต่พอเราได้รู้ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะตัดสินใจนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ เรื่องการตัดสินใจก็ใช้วิจารณญาณด้วยตัวท่านเองนะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆกัลยาณธรรมที่บ้านนิพพานก็มาแชร์ความรู้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พี่วันที่ต้องเอาตัวนี้มาเหตุผลสิบกว่าปีแล้วที่พี่วันทำหน้าที่ตรงนี้ ยังไม่มีใครที่มาขอความเมตตาจากพ่อใหญ่นะ แล้ววันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีด้วยนะคะ อ่า เขาเรียกว่านะคะ ที่น้องนุ่นเขาบอกเนี่ย นะคะ นี่คือสิ่ง
ขอโทษนะคะเอ่อพี่เอ่อพี่วันคะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์พอดีแบบพอมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาอยู่บ้างนะคะ
โอ้ได้เลยเชิญเลยค่ะ จะได้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความรู้ที่ทุกคนเนี่ยคือกำลังเขาเรียกว่า แพนิค เนาะ แพนิค จากการที่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น แล้วอยู่ๆเงินมันก็เฟ้อ อืม แล้วอยู่ๆทองมันก็พุ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้องตั๊ก บอกว่ามีประสบการณ์นะคะ จะมาช่วย อ่า คุณหนุ่มแล้วก็ น้องพิมตา แล้วก็ อ่า ช่วยในเรื่องของการขยายความจากประสบการณ์ตรงนะคะ เชิญเลยค่ะ
อ่า ก็คือว่าถ้าเอ่อเรื่องของการลงทุนน่ะนะคะมันก็คือหลักการเลยอ่ะเงินที่จะเอามาลงทุนน่ะก็คือต้องเป็นเงินเย็นอย่างที่พ่อใหญ่บอกก็คือเราก็ต้องคำนวณนิดนึงว่า
อืม
ช่วงเอ่อปีหนึ่งสองปีจะมีใช้เงินอะไรค่าค่ากินค่าอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็เงินที่เอามาลงทุนเนี่ยมันควรจะต้องเป็นเงินเย็นเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเอาเงินไปซื้อพวกพวกของพวกเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าเป็นคริปโตเป็นทองสมมติทองถ้าเกิดเราเข้าผิดจังหวะเนี่ยมันก็อาจจะแบบเข้าแล้วติดดอยคือเข้าราคาสูงแล้วพอเราต้องใช้เงินเราต้องขายทองออกมาแล้วเผอิญตอนนั้นน่ะราคามันอาจจะต่ำกว่าที่เราเคยซื้อไว้อะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะมีขาดทุนได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้อ่ะทองอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีขาดทุนเท่าไหร่ถ้าเราอึดๆได้สักสามเดือนหกเดือนเนี่ยมันก็น่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็
อืม
ส่วนหลักการลงทุนเลยก็คือว่าเราควรจะต้องกระจายกระจายความเสี่ยงนะคะสมมติสมมติถ้าเรามีเงินเยอะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเห็นพี่วันเคยพูดถึงครั้งที่แล้วนะคะไอ้เรื่องของ เอส แอนด์ พี พวกหมายหมายถึงว่าเป็นหุ้นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ลงได้ถ้าเรามีเงินเยอะแล้วก็เราอยากจะกระจายความเสี่ยงเพราะบางทีเวลาที่ตลาดหนึ่งมันตกอีกตลาดหนึ่งมันขึ้นหรืออะไรแบบนี้แต่ณตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยความเสี่ยงมันเยอะเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันมี มีเรื่องให้ปั่นตลาดกันอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ที่เราไม่ควรจะเก็บเงินเป็นเงินสดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผลตอบแทนจากเงินสดอ่ะมันก็คือได้แค่ดอกเบี้ย นะคะปีหนึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่เท่าไหร่อะค่ะในขณะที่ราคาของที่มันขึ้นไปเนี่ยมันแพงกว่าดอกเบี้ยที่เราจะได้มากหมายความว่าเราเก็บเป็นเงินสดไว้เนี่ยเราขาดทุนอะไรประมาณนี้ค่ะในขณะที่ถ้าเราไปซื้อทอง
อืม
ซื้อคริปโตหรือซื้ออะไรประมาณนี้มันก็อาจจะราคาขึ้นไปมากกว่าที่เราจะได้จาก จากการฝากเงินแต่ยังไงก็ตามมันก็คือมามากันด้วยความเสี่ยงที่มากขึ้นความเสี่ยงจากอะไรอย่างทองน่ะมันก็คงไม่เสี่ยงหรอกเพราะว่ามันก็ยังมีมูลค่าในตัวของมันอยู่แต่มันก็จะอาจจะเสี่ยงตรงที่ว่าเราเข้าไปผิดเวลาเข้าไปซื้อตอนที่มันแพงแล้วเผอิญต้องใช้สมมติว่าเข้าไปวันนี้อาทิตย์หน้าต้องใช้ตังค์
อืม
เอาทองไปขาย เผอิญเป็นจังหวะที่ราคามันตกเงี้ยมันก็ทำก็ทำให้ขาดทุนได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนแล้วก็ในเรื่องของการลงทุนในทองอ่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีช่องทางที่เอ่อบางทีอ่ะเราก็ไม่สะดวกไปซื้อตามร้านทองอะไรอย่างงี้ใช่ปะคะ มันก็จะมีในแอปเป๋าตังเนี่ยค่ะมันก็จะมี เรียกว่าเป็นร้านทองดิจิตอลนะคะก็คือร้านทองอย่างพวกทองแม่ทองสุกร้านทองออโรราที่เขาเดิมเดิมเขาเป็นร้านขายทองใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาทำแอปพลิเคชันทำระบบเอาไว้ให้เราสามารถเข้าไปซื้อทอง มันประมาณประมาณว่าเราซื้อแล้วเราฝากฝากทองเขาไว้ก่อนเรายังไม่เรายังไม่ได้ไม่ได้ไปรับทองจริงๆแล้วเมื่อไหร่ถ้าเราอยากจะไปรับทองจริงๆอ่ะเราก็ติดต่อเขาแล้วก็ไปขอเบิกทองออกมา แล้วข้อดีของมันก็คือว่าเราสามารถซื้อได้สมมติว่าถ้าเกิดเราจะไปซื้อทองใช่ปะคะอย่างน้อยเราต้องซื้อแบบสมมติว่านะคะสลึงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะแบบ หมื่นกว่าบาทนะคะในขณะที่การซื้อทองผ่านทางแอปเนี่ย เราสามารถซื้อได้ในในจำนวนเงินที่น้อยกว่าเราอาจจะซื้อพันหนึ่งสองพันบาทอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็สะสมสะสมสะสมมันไว้แล้วพอมันได้ครบ ครบเอ่อสมมุติว่าครบบาทหนึ่งอ่ะเราก็ค่อยไปถอนเป็นทองมาถ้าเกิดเราอยากจะเก็บเป็นทองไว้ที่บ้านเรา หรือว่าถ้าเรายังเราบอกไม่แน่ใจว่าเออเก็บไว้ที่เก็บเป็นทองไว้ที่บ้านก็ไม่รู้ว่า จะเสี่ยงหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดมีขโมยมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากไว้ที่ที่ร้านทอง ในแอปนั้นเอาไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คือว่าเราก็ต้องเลือก เลือก เอ่อเลือกอะไรอะเลือกร้านที่เลือกแอปที่มัน ปลอดภัยไม่ใช่มิจฉาชีพอะไรประมาณเนี้ยนะคะซึ่งซึ่งก็คือว่าถ้าเข้าไปดูในแอปของเป๋าตังเนี่ยก็จะมีร้านทองอยู่แม่ทองสุกมี
อืม
Y วาย แอล จี หรือมีอะไรเงี้ยหรือว่าเดี๋ยวนี้พวกแอปของกสิกรไทยอะค่ะ K plus เนี่ย เขาก็จะมีให้ซื้อทองได้เหมือนกันนะคะ เอ่อแล้วก็ อะไรอีก ค่ะ อ่าแล้วก็ครั้งที่แล้วที่พี่วันเคยพูดถึงเรื่องของ ไอ้ ดี ซี เอ คือการเป็นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ซึ่งหลักการมันก็คือว่า เอ่อการค่อยๆซื้อเข้าไปแล้วก็ ซื้อเป็นประจำเพราะว่าการที่มันมันมันพิสูจน์ออกมาแล้วว่า เวลาที่เราจะลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือเป็นอะไรอะไรก็ตามเนี่ยการที่เรามีวินัยแล้วเราซื้อเป็นประจำมันดีกว่าการที่เราไปนั่งเล็งว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาขึ้นซื้อยังไม่ซื้อไปซื้อรอให้ราคาตกเราค่อยซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่มีใครเดาตลาดถูกได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการ ดี ซี เอ เนี่ยมันก็คืออาจจะกำหนด กำหนดทุกเดือนทุกเงินเดือนออกเข้าไปซื้ออ่ะสมมุติว่าซื้อ สองพัน บาทเดือนหน้าซื้อ สองพัน บาทแล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะเป็นการถัวถัวต้นทุนของเราต้นทุนของเรามันก็จะไม่ห่างจากต้นทุนของตลาดมากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ที่เอ่อที่เพราะฉะนั้นจุดวันนี้ที่ที่อยากจะเน้นก็คือว่าในเรื่องของถ้าสมมติว่าใครอยากจะลงทุนในทองอ่ะมันก็ยังมีทางเลือกที่เป็นร้านทองออนไลน์นะคะที่เขาจะเรียกว่าร้านทองออนไลน์ซึ่งถ้าเอาง่ายๆเอาที่เรามั่นใจก็คือ ดูผ่านเป๋าตังก็แล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นเป๋าตังมันก็จะเป็นแอปของรัฐซึ่งมันก็มันจะมั่นใจได้ว่าไอ้ร้านทองที่มันอยู่ในแอปพวกเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่มิจฉาชีพอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะก็เท่านี้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็พี่วันก็ได้ความรู้แล้วก็ เพื่อนๆหลายท่านที่บางทีเนี่ยไม่มีเวลาที่จะรู้ว่า นะคะ เรานะคะ ควรจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนถ้ามันเหลือใช้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ถูกเขาเรียกว่าเงินเฟ้อกัดกร่อนนะคะ หรือเขาเรียกว่าลงทุนให้รู้ในเรื่องของสิ่งที่นะคะ เป็นความรู้จากเพื่อนๆที่ประสบการณ์ตรงนะ อันนี้ตัวพี่วันก็ได้ประสบการณ์ด้วย เพราะตัวพี่วันเมื่อก่อนเนี่ย ไม่เคยรู้เรื่องอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เคยรู้เรื่องอย่างนี้เลย เอ่อ มี มีใครจะเพิ่มเติมตรงนี้ไหม เพื่อที่จะเป็น เขาเรียกว่านะคะ กันความเสี่ยง แล้วก็ นะคะ เอาเงินไปไว้ในที่ที่เขาควรมีมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยที่นะคะ โดยที่เขาไม่เสื่อมค่า มีอีกไหมคะ <laughs> นะ อ่า อันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ต้องมาพูดตรงเนี้ย อ่า ที่น้องเขาบอกอ่ะ ก็คือตัวเฉลี่ยลงทุนเนาะ ตอนนี้ ถ้า ในสิ่งที่ทุกคนชอบก็แล้วแต่นะ แต่ลูกของพี่วันเนี่ย เขาจะไม่ได้หว่าน คำว่าไม่ได้หว่านคือเหมือน อ่า เอส พี ห้าร้อย หรือว่า อ่า เขาเรียกว่า NASDAQ หนึ่งร้อย ก็คือหมายถึงว่าหว่านไปซื้อเลยแบบ ห้าร้อย กองทุนหรือ ห้าร้อย บริษัท ห้าร้อย ธุรกิจตรงเนี้ยกับ หนึ่งร้อย ตัวเนี้ย โดยให้ไอ้บริษัทที่เขาให้เราเนี่ยเอาไปลงทุนตัวเนี้ย ให้เขาตั๋วเฉลี่ยให้ ลูกของพี่วันเนี่ย เขา บอกว่าถ้า อยากรวยเร็วอาจมีความเสี่ยง แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขา อ่า เหมือนเคยเล่นมา เขาเลยบอกว่า สิ่งที่ไม่เคย ที่จะขาดทุน หรือมีในเรื่องของการไม่ปันผล นะคะ แล้วก็ต่อปีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นตลอดเนี่ย ก็คือนะคะ พวกที่เป็นบริษัท นะคะ ผลิตยา ผลิตยานะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลมีคนป่วยตลอด เขาก็บอกว่าต้องไปอ่าน ต้องไปอ่านดูว่าเขาสร้างมากี่ปีแล้ว แล้วในกี่ปีตัวนั้นเนี่ย เขาให้ปันผลเนี่ยมานะกับลูกค้าเนี่ยกี่ปีแล้ว แล้วการปันผลของเขาเนี่ยเหมือนว่ามันจะต้องไม่แบบว่าถูกปั่นหุ้นนะคะ ถ้าอย่างบางบริษัท ที่ทำเกี่ยวกับวิตามินหรือยานะคะ ที่ส่งให้โรงพยาบาลตัวเนี้ย ถ้าเขาเคยให้ปันผลมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เอ่อ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาให้มาอย่างนี้เรื่อยๆ ถือว่า สถานะ ของเขาเนี่ยก็อาจจะดีแล้วก็ปันผลออกมาได้สม่ำเสมอ แต่ถ้าบางบริษัทเนี่ย นะคะ อยู่ๆมีมาปีเดียวแบบว่าให้เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นขาดทุนอะไรเงี้ยนะ เรา เราก็ต้องแบบว่าเหมือนไปดู อ่า ไปดูบริษัทนั้นหน่อยว่าเขามี อ่า ลงทุนเท่าไหร่ บางทีเขาจดทะเบียน ห้าร้อย ล้าน บางบริษัทจดทะเบียน สี่สิบ ล้านอย่างเนี้ย เราก็จะต้องดูความใหญ่ของเงินที่เขาจดนะคะ หุ้นตัวนั้นนะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่พอดีว่านะ แอบดูยอด แอบดูยอดของลูกนะ เพราะลูกอยากให้ อ่า ได้เรียนรู้ว่าตรงนี้ไม่ต้องมีเงินเยอะ แต่แบบว่าทำเหมือนที่น้องบอกอะค่ะ ก็คือสม่ำเสมอ แล้วก็เอาไปวางลง แล้วมันก็จะมีแบบค่าดูแลนะคะ ของธนาคารหรือว่าของบริษัทที่เรานะ เขาจะเรียกค่าฟรีหรือค่าธรรมเนียมจากเราเท่าไหร่ เราก็ไปตัดสินใจเอานะ อันนี้ก็คือนะคะ อ่า เป็นนะ เขาเรียกว่าลูกพ่อใหญ่ที่เริ่มต้นคือเป็นนักลงทุนนะคะ ก็ถามว่า อ่ะ สมมติ สมมตินะ เงินกลางอากาศบิตคอยน์นะคะ อ่า ในจำนวนคริปโตทั้งหมดเนี่ย มีเงินเยอะมาก อีธีเรียมอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่เราไปเลือกเอานะ แต่ว่าตัวตัวพี่วันไม่ถนัดตรงนั้นนะคะ หุ้นเนี่ยนะ ก็เรียนรู้อยู่นะคะ หุ้นเรียนรู้อยู่นะ ทองตัวเนี้ย จริงๆชอบค่ะ แต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเงินเรานะคะ พอใช้หรือยังจึงจะเอาไปลงทุนนะคะ ส่วนเงินตัวเนี้ยนะ ของพี่วันเนี่ย ก็จะพยายามนะคะ มีอย่างน้อยๆเนี่ย กันไว้หกเดือนนะคะ หกเดือนนะคะ เพื่อที่อย่างน้อยๆเกิดเราป่วยเราเป็นอะไรตัวเนี้ยเงินสดสามารถดึงมาใช้ได้เลย นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องไปแปลงเป็นอะไรอีกนะคะ แต่ว่ามันแค่กลัวเฟ้อแค่นั้นเอง แล้วก็ สิ่งที่ขอบคุณมากๆก็คือจุดเริ่มต้นนะ อ่า บางครั้งบางคนเขามีความรู้ตรงนี้นะแต่เขาไม่ได้แบ่งปัน นะแต่ตรงนี้ นะ พี่วันเลยรู้ว่าต่อไปเนี่ยด้วยคำพูดของพ่อใหญ่เนี่ยพี่วันก็รู้ว่า เราจะได้ตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะเอาเงินเย็นของเราตรงนี้ไปเก็บตรงไหนดี เพื่อให้มูลค่าของเขาไม่เสื่อมลงแล้วก็มีผลตอบแทนออกมานะคะวันนี้ก็ เมื่อก่อนเนี่ยพี่วันจะเก็บในรูปบ้านกับที่ดินนะ โดยนิสัยเลยเก็บในรูปบ้านกับที่ดินนะเพราะเคยนะที่ดินเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาไปซื้อมาราคาแบบหลักแสนสองสามแสนแต่พอมีถนนตัดผ่านนะคะเขาขายได้เกือบห้าล้าน นะ แล้วเขาก็ยังขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกนะ แต่สิ่งที่เขาอ่ะไม่เคยสนใจการลงทุนเลยเป็นเพราะว่าอยู่ๆน่าจะเป็นดวงของเขาถนนอยู่ๆสี่เลนไปตัดผ่าน ทำให้ที่ของเขาอ่ะ นะจากซื้อมาสองแสนเนี่ยนะขายได้ห้าล้านนี่คือตัวหนึ่งนะที่ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในช้อยไม่ได้อยู่ในช้อยของการที่อ่านะคะคุณหนุ่มเอามาเป็นช้อยแต่ว่าพี่วันแค่นะคะ แค่บอกว่า นะคะ ระหว่างที่ดินกับทองตัวเนี้ย พี่วันอาจจะไม่ถนัดทอง นะแต่แต่ แต่ แต่ทองก็ความเสี่ยงคือต้องระมัดระวังเวลาเคลื่อน ย้ายแล้วก็ เวลาที่เราเก็บ เราเก็บแบบไหนให้มันปลอดภัยเนาะอย่างโฉนดที่ดินตัวเนี้ยเวลาเราซื้อมาเราก็จะไม่ค่อยก็คือเก็บแต่ว่าไม่ค่อยได้ระแวงระวังเท่าเท่าทอง เพราะว่าการที่เอาโฉนดเราไปหรือถูกขโมยตัวเนี้ยเรายังแจ้งหมายเลขแจ้งอะไรต่างๆเพื่อตามคืนได้แต่ทองเนี่ย สิ่งที่เวลาเขาขโมยไปอ่ะส่วนใหญ่เขาสามารถเข้าร้านไหนเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เลยนะเนี่ยคือสิ่งคือเขาเข้าร้านทองร้านไหนเขาเปลี่ยนได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ มันเลยนะ ทำให้ สิ่งที่พี่วันคิดเมื่อก่อนคือการดูแลมากกว่านะคะแต่พอพ่อใหญ่พูดอย่างนี้แล้วพี่วันก็ตัดสินใจแล้วว่าพี่วันจะไปตรงไหนนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหนุ่มขอบคุณ น้องนุ่นขอบคุณน้องตั๊กด้วยนะคะที่เมตตามาแชร์ประสบการณ์ว่าผู้ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะไม่ใช่แบบว่านะไม่รู้อะไรเลยนะคะการเป็นผู้มีปัญญาวิมุตตินี่แหละ จะทำให้เราสามารถที่จะใช้บุญแล้วก็ใช้ตัวปัญญาตัวเนี้ยในการเรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ในการที่เราเนี่ยนะอาจจะสร้างรายได้แบบเงียบๆนะคะเงียบๆก็เหมือนที่พี่วันบอกนะคะว่าเพื่อนของพี่วันเนี่ยไปซื้อที่ดินมาแปลงหนึ่งสองแสนกว่าบาทก็ขึ้นเวรเช้าบ่ายดึกไม่รู้เรื่องนะไปอีกทีเอ้าเขาตัดถนนเป็นสี่เลนละ นะ แล้วก็มีคนแถวนั้นน่ะบอกว่าให้ขายราคานี้เลย แล้วเขาขาย เขาได้เงินมาห้าล้านนะ จากนั้นเขาเอาเงินมาทำหอพัก นะคะ แล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เขาไปซื้อบ้าน ซื้อบ้านสวนนะคะ แล้วก็จัดสรรที่ดินขาย แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าทุกวันนี้เขามีเงินจากหอพักตัวเนี้ย นะ มา กินมาใช้อยู่ทุกวัน เขาก็เลยเอาเงินเดือนทุกเดือนของเขาตัวเนี้ยนะ ไปลงทุนซื้อ ซื้อทองนี่แหละค่ะนะ ทุกวันนี้พอเกษียณออกมานี่เป็นเศรษฐีเลยนะคะ เป็นเศรษฐีเลย เพราะหนึ่ง เขา ชอบฟังว่า อ่า พี่คนนี้บอกให้ไปซื้อที่ดินตรงนี้แกก็ไปค่ะนะ พอไปแบบได้เหลือมาแกก็เออมีแฟนมาบอกว่าให้ซื้อทองให้ทำหอพักแกก็ทำทองกับหอพักนะ ทุกวันเนี่ยนะ รับราชการก็จริงแต่ว่าพอเกษียณออกมาก็มีเงินตรงนี้แหละค่ะ เลี้ยงดูตัวเอง แล้วเขาก็มาเล่าบอกพี่วัน เพราะเขามาเยี่ยมพี่วัน พี่วันก็เลยคิดในใจว่า เอ้า แล้วไปได้ความรู้อะไรตรงนี้มาตรงไหน ก็เกิดจากพี่ๆในที่ทำงานนั่นแหละ เขาทำแล้วเขาประสบความ ความสำเร็จ เขาก็เลยบอกกันนะ อันนี้ก็ถือว่าผู้ที่เขามีประสบการณ์นะ อ่า แล้วก็เขาก็สามารถที่จะมาบอกเรื่องราวกับสิ่งที่บางทีเราไม่รู้แต่เราก็ใจกว้าง นะ ใจกว้างฟังเอานะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่วันเนี่ยเชื่อนะคะ ว่า ให้เราเนี่ยนะ อ่า นะ หนึ่ง แต่พี่วันก็ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ทำเหมือนพี่วันไหมนะ พี่วันจะทำ อ่า เขาเรียกแบบ แบบเก้านาทีอะค่ะ เก้านาทีเนี่ยทุกวันก่อนจะออกไปทำงาน แต่ถ้าสมมุติว่ามีโทรให้รีบออก พี่วันก็จะ จะรีบออก แต่พี่วันก็เลยดูว่าจากการปฏิบัติแบบเนี้ย เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจริงๆนะคะ โดยที่ไม่ได้ใช้เวลาเยอะเลยนะคะ แล้วก็พี่วันก็ต้องบอกตรงนี้ เพราะว่า เพราะว่านะคะ อ่า สิ่งที่ พ่อใหญ่บอกตลอดนะคะ บอกตลอดว่าเวลาเราถวายลมหายใจให้พระนิพพานแล้วเนี่ย สิ่งถ้าเราไม่อธิษฐานห้าสอนะ เราอธิษฐานแบบเจาะจงเนี่ยก็ได้อยู่นะ เช่นลูกกำลังสอบนะคะ ขอให้ลูกสอบได้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกเนี่ย อ่า เหมือนกำลังที่นะ จะไปสอบเข้าทำงานตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ขอเงินเดือนไว้ตรงนี้นะ ขอให้เขาได้ เราก็พยายามนั่งสมาธิแล้วเหมือนพอจิตสงบตรงเนี้ยก็ให้พูดบอกท่านนะ แต่เนี้ยก็แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะ แล้วก็การตัดสินใจนะ ต่อให้ใครจะพูดยังไง แต่ถ้าจริตของเรายังไม่ถนัด หรือยังไม่คุ้นชิน หรือยังไม่มีทักษะสกิลอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้เอาอะค่ะนะ ของพี่วันที่ต้องเรียนรู้เนี่ย เป็นเพราะว่าลูกพี่วันเนี่ย นะคะ เขาชอบ นะ เขาชอบเกี่ยวกับการลงทุนนะเพราะเขาอยากเป็นเหมือนปู่บาเลนบัฟเฟต ที่ฝึกลงทุนตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีนะวันนี้ก็พี่วันก็ เพิ่งรู้ข่าวมาว่าตอนนี้นะท่านอีลอนมัสก์ไม่ได้เป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะแต่เป็นผู้ที่นะชื่อลาลี่นะคะซึ่งท่านเองเนี่ยนะคะ ก็มาดูแลธุรกิจเกี่ยวกับ เอ ไอ นะ นอนหลับไปสองตื่นเปลี่ยนเศรษฐีใหม่เป็นผู้ที่ นะคะทำเกี่ยวกับธุรกิจ เอ ไอ นะคะตอนนี้ นะคะ เลยทำให้แซงหน้าแล้วทุกคนรู้จักเพราะว่าหนึ่ง นะเป็นบริษัทเดียวที่ทำเกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วก็อยู่ๆนะ ก็มีเงินเกิดขึ้นนะคะ ภายในไม่ถึงปีแล้วก็กลายเป็นมหาเศรษฐีของโลกเลยนะคะก็ลองไปดูนะ ชื่อลาลี่นะคะไม่ใช่อีลอนมัสก์แล้วนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะลูกของพ่อเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะเพราะฉะนั้นการเป็นนักปฏิบัติธรรมนะเราจะต้องไม่อ่อนต่อโลกนะคะการไม่อ่อนต่อโลกนี่แหละคือจะต้องมีความรู้ที่แม่นแน่นแล้วก็เรียนรู้จากคนที่เขามีประสบการณ์ตรงเขาจะพูดอะไรได้ จากนะไม่ใช่ตำราแต่เกิดจากการปฏิบัติตัวเนี้ยเป็นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมและการแบ่งปันของนะคะนักลงทุนในกลุ่มปฏิบัติธรรมให้นะคะให้นะแม้แต่ตัวพี่วันเองก็จะได้มีความรู้แล้วก็จะได้เอาไปเพิ่มพูนศึกษาต่อตอน นะแล้วก็ ต่อไปเราจะได้มาเล่าสู่กันฟัง ว่าน้องนุ่นบอกว่าน้องนุ่นบอกว่าน้องนุ่นบอกว่านะ แค่หนึ่งปี นิดๆเอง นะ ทองขึ้นแบบปรูดเลยนะแล้วถ้าเกิดและถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจนะ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจเนี่ย นะเอาเงินเย็นตัวเนี้ย ไปแอบ อ่าไปแอบลอง นะ ลองตัดสินใจดูนะ เราอาจจะนะเข้าข่าย ของบุคคลที่หายากบนโลกใบนี้เหมือนที่น้องนุ่นบอกว่าแค่ปีครึ่งเองนะปีนิดๆเองนะอ่านะ ขึ้นจาก สามหมื่น กว่าไปจะ หกหมื่น เนี่ยแต่แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ อยู่แล้วก็คุยกับน้องเราเลยไม่รู้ว่าราคามันไปขนาดนี้นะคะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันสักสองนาทีนะหรือสามนาทีแล้วเดี๋ยวมานะเข้าจิตตภาวนาเลยนะคะสาธุค่ะขอบคุณนะคะที่แบ่งปันนะคะขอบคุณสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็ จะได้ไปตัดสินใจนะน้องๆเพื่อนปฏิบัติธรรมเนี่ย ให้ข้อมูลนะคะ ให้ข้อมูลนะคะ ส่วนการตัดสินใจต่างๆเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองนะคะ ไม่มีใครที่จะไปชี้นะว่าตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นดีนะ เพราะว่าในบางเรื่องเราไม่รู้ว่านะคะ พรุ่งนี้เนี่ยนะอาจจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ด้วยการที่หาความรู้ให้แน่น แล้วก็หาความชอบให้เป็น แล้วก็หาความปลอดภัยให้กับทรัพย์สินที่มีคุณค่าของเราต่อไปนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ